เวลา แปดนาฬิกาสี่สิบเก้า นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรี เขตภาษีเจริญ ทรงเปิดอาคารเมธีวิสิต ซึ่งเป็นอาคารเรียนรวม ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานนามอาคารเมธีวิสิตหมายถึงอาคารแห่งความเป็นเลิศของนักปราชญ์มีห้องเรียนต่างๆ เช่น ห้อง Art Studio ห้อง Digital Art ห้องห้องประชุม โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการการจัดการเรียนรู้ภาษาไทย วัฒนธรรมไทย ประวัติศาสตร์ไทย นิทรรศการโครงการ We Give We Share สนับสนุนการดำเนินงานโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน การปลูกผักแบบอะควาโพนิก และผักไฮโดรโปนิก ช่วยประหยัดพื้นที่ลดการปนเปื้อนของสารเคมีต่างๆ การส่งเสริมเศรษฐกิจพอเพียง โรงเรียนนานาชาติสิงคโปร์ธนบุรีตั้งขึ้นเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เปิดสอนระดับอนุบาลถึงมัธยมศึกษา ปัจจุบันมีนักเรียน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบสาม คน ครูและบุคลากรทางการศึกษา สองร้อยแปดสิบสาม คน เวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสี่ นาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จลงณศาลาดุสิตาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุทธิพงษ์จุลเจริญ ปลัดกระทรวงมหาดไทย นำนางวันดีกุญชรยาคงจุลเจริญ นายกสมาคมแม่บ้านมหาดไทย ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย ผู้ว่าราชการจังหวัดที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมคู่สมรส และข้าราชการกระทรวงมหาดไทย เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้ จากการออกร้านงานกาชาดออนไลน์ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย และประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัด ผู้อุทิศปฏิบัติตนในการน้อมนำแนวพระราชดำริมาขับเคลื่อนในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ประชาชน เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานเกียรติบัตรรางวัลเพชรดอกแก้ว ในโอกาสนี้ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทยและผู้ว่าราชการจังหวัดพร้อมคู่สมรสที่จะเกษียณอายุราชการในวันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบถวายบังคมลา เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบหก นาที เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายสุพิษพิทักษ์ธรรม อธิบดีกรมฝนหลวงและการบินเกษตรกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ นำคณะผู้จัดฝึกอบรมด้านการออกแบบและพัฒนาระบบประเมินผลการแปรสภาพอากาศสำหรับบุคลากรจากกรมอุตุนิยมวิทยา และติดตามสภาพแวดล้อมแห่งชาติมองโกเลีย เฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการฝึกอบรมดังกล่าว